จ้าวัตถุดิบเป็นคางปลาหมึกห้าร้อยกรัมนะจ้าลวกก่อนนะจ้าพี่น้องจ้า คางปลาหมึกลวกจ้าใบกะเพราจ้ามีพริกกระเทียมจ้ามาเริ่มผัดกันเลยจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการผัดพริกกะเพราด้วยจ้า ผัดให้กลิ่นมันหอมๆฉุนๆให้มันคันหูดังเลยจ้าพี่น้องจ้า ชุนได้ที่แล้วจ้าเฮาก็จะมาใส่เป็นปลาหมึกจ้าปลาหมึกคางปลาหมึกที่เราลวกไว้จ้าพี่น้องจ้า ใส่ลงไปให้หมดเลย จวดจวดจ้าหมดจานเลยจ้าแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ปรุงจ้าปรุงจ้าปรุงจ้า ใส่ซอสหอยนางรมจ้าหนึ่งช้อนชาจ้าน้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนชาซีอิ๊วขาวเล็กน้อยแล้วต่อด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยเพิ่มความแซ่บนัวจ้าพี่น้องจ้า ตบท้ายด้วยน้ำล้างครกจ้าพี่น้องจ้าล้างแล้วเด้อล้างแล้วเด้อครกเอ้ยแซ่บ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  จวดจวดจัดจัดต่อด้วยใบกะเพราจ้าพี่น้องจ้าใส่เข้าไปเลย ผัดต่อเล็กน้อยจนใบกะเพราสลบจ้าพี่น้องจ้า มาชิมรสกันหน่อยมาโอ้แซ่บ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 พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟจ้า มาเสิร์ฟกันเลยจ้าพี่น้องจ้าหอมห่วยห่วย มาต่อเมนูที่สองกันเลยจ้า เมนูที่สองเป็นเมนูง่ายง่ายจากไข่เจียวค่ะพี่น้องไข่เจียวธรรมดาเฮานี่ล่ะจ้า ไข่สุกได้ที่แล้วจ้าพี่น้องจ้า มาบัดนี้เรามาเริ่มเสิร์ฟกันเลยจ้าเสิร์ฟกันเลย มื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆง่ายๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าเป็นไข่เจียวร้อนๆจ้าพี่น้องจ้า กินกับผัดกะเพราคางปลาหมึกรสแซ่บเผ็ดจัดจ้านได้ใจดีจ้าพี่น้องจ้าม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 าจ้ามากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ้า ท้ายนี้ก็คือเก่าคือเก่าเนาะจ้าเนาะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Look Sao La แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ